สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุทุกคนเนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่น้องคะมาเรียนทงค่ะ คงไม่ไหวอากาศหนาวค่ะพี่น้อง ป้าดาพามาเก็บผักแกนขมไปกินนะคะ ได้กินผักแกนขมลวกผักแกนขมแกงใส่ปูใส่ปลาเนาะค่ะเนาะ แล้วงานวัด <coughs> แล้วงานวัดแล้วค่ะพี่น้องหลายมือค่ะเป็นอาทิตย์ <laughs> เพิ่งว่างค่ะพาลงทงมาเก็บผักแกนขมอยู่หน้าค่ะ ไปค่ะไปไปลุยเก็บผักแกนขมน้ำป้าดาค่ะ หมกมาให้มาหน้าเนี่ยค่ะพี่น้องบรรยากาศทงไร่ทงนา อยู่นาเหมือนเดิม ผักบุ้งงามตะไคร้งาม ดอกแก้ค่ะพี่น้อง ดอกแค่งามงามค่ะเพิ่ง ไปแกงปลาแกงสมขาวเต็มต้นเลยพี่น้องเออ นะ ดอกนี้มันงามค่ะขาวจาดพานเลยค่ะ เก็บเป็นหนึ่งใส่ปลานะค่ะพี่น้อง นะ นะดอกค่ะ ดอกแค่ดอกแค่งามหลาย โอ้เป็นหนึ่งใส่ปลา หน่วยอ่อนมันก็ตำสมได้เนาะค่ะพี่น้องตำเมียง งามค่ะ ขาวจานพานเต็มต้นเลย ฮะ งัดรถดิ นี่ค่ะ เป็นหนึ่งปลาเด้อพี่น้องดอกแค่งามค่ะดกคักนะ ขาวจานพานเต็มต้นเลย นี่ค่ะลงเก็บผักขมค่ะพี่น้อง ค่ะ เต็มดินเลย ก็กินดีๆค่ะพี่น้อง อืม มีดปาดหัก สะเดาดินค่ะพี่น้อง ยังอ่อนๆกินได้ทั้งรากนะคะ ยาสมุนไพร แต่แค่หลายเพิ่นก็ เหนียวเนาะ ลงทุนลงทาหาอยากหากินนะพี่น้องเอ้ยติดงาน ลงพออยู่หลายมือนะคะบ่ได้เฮ็ดคลิปเป็นหยังเลย ยากหลาย
มันมี มันมีหม้องแตกต่างกันเลย
มี ของแตกต่างมี เห็นบ่ <laughs> หมองแตกต่าง เดี๋ยวสิบอกให้ฟัง นี่ผักแกนขมมันจะเป็นลำสีแดงๆนี่ ตัวนี้อย่าเอามันเป็นขนๆนี่อย่าเอา
นี่เอา
เออ อันนี้ผักแกนสมกินได้แต่ว่ามันสมเออ
เอาไปใส่กันดู อืมใส่กันไปเลย
เออผักแกนสมนี่ผักแกนขมมันจะเป็นใบใหญ่ๆ
เต้
ใบเขาติบ่มีขน
อืม
เห็นปะ
จักแล้ว
นี่
คอยพ่ออันไหนงามกว่าเขา
<laughs> ปาดเอาเลยกินในหมดแหละ เอาสีลำสีแดงๆบ่มีขน นี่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  มีผักแกนขม มีผักแกนสม
อืม นี่เด้ยุ่มนี่เด้
นี่ผักแกนขม ผักแกนสม
ก่อนเพิ่นเขา
แล้วมันจะเป็นลำสีแดงเนาะ
เขามาอยู่นำกันเนาะเอาไปโลดแล้ว
เออกินได้หมดละ โอ้ยอย่ากวนเถอะไม่โลโอ้ยอย่ากวนเถอะ
เนี่ย
กวนหนาห่านเด้นี่ <laughs> ไปไปไปขึ้นไปเรียนอยู่ทั้งโคกไป
นี่แหละเอาโลด
หืมเอาเออนั่นแหละผักแกนขม ลำแดงๆนั่นแหละใช่เลย ไปลูกหลาไปไป ขึ้นไปพูดเด้อ มันกำลังงาม
บ่มีอั่นงัวมากินเนาะ
เขาบ่ได้งัวเขาบ่ได้
มันเลย แต่งัวเขามากินมันก็สิบ่เหลือคือหยัง
แม่น เก็บผักพี่น้องเก็บเก็บ นี่นะ โอ้ยเดี๋ยวน้ำเที่ยงนี่งามค่ะ โอ้ย ก่อนอวดรัวเลย
แล้วมีหอดผักลิ้นจี่
นี่เป็นแนว
เอาก่อน
หน้าพุน
ชอบหอม
หน้าพุนไหม มาขุดใส่เดือนไหม เนื้อพี่น้องมาเก็บผักน้ำกัน
สะเดาดิน
งามสะเดาดิน ผักแกนขม อ่อนๆนี่กินได้ทั้งหากเลยอ่อนๆ เอาอย่าเล่น ปุ่นปุ่น วนไร
โอ้ยเสียกับกูกลุ่มซะเนาะ
อย่าเล่นต่ำกล่องอยู่นะ อืม งามตุงเลย งามไร อ่อนเออเอาใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆใช่เลย อืม งาม ลำแดงๆ มันจะออกลำแดงๆห่างแดงๆหรอกเพื่อนนี่ น้ำขาวๆผักแกนสุ่ม รสชาติจะเปรี้ยวอย่างเดียวไม่มีขม เออผักแกนสุก งัวกินดีดีเราจะมาพอ งัวเป็นมัด เป็นจังได โอ้ จะเขียวสี ส่วนต้นนี้ก็เป็นผักแกนสม เป็นผักแกนขมนะคะ
โอ้ยอ่อนจริง
มันกำลังงาม น้ำหมอก แดดดีคัก ไปเลือกอีกที่หนึ่งค่ะพี่น้องงามค่ะ ลืมหมวก
มันค่อยงัวกินมัน
เนี่ย
ไม่ได้กิน
เอาอยู่กับปลานี่ เอาอยู่กับปลาเฟี้ยง งัวก็ชอบกินขาพยาธิงัว มันขมขม
หัวตะขินเนาะ
อืมเป็นหัวแต่อ่อนๆ
อืม
ผักสะเดาดิน นี่เราจะเอื้อมค่ะ ลำแดงๆ ลำขาวๆอย่าเอาหลาย มันสม ใบใหญ่ๆอ่ะแม่นหมดเลย
สมบ่
งามค่ะพี่น้องเลย
อีกหน่อยๆเอาเถอะ
อ่อนอัวรั่ว
งาม
เดี๋ยวเขาไปเลือกออก
งามนี่เอา เอาแต่งามบ่สิ ตัดอย่างเดียว
<laughs> ตัดอย่างเดียว หัวรัวๆงามค่ะเคี้ยวเลยค่ะ งามงาม หากินง่ายเลยค่ะพี่น้อง จะดึงหากมันขึ้นเลย อืม อ่อนๆ อมใส่หนูแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องหนูหน้าบ้านเฮานะคะ ดอกขมอำลำ ต้มใส่ปลาค่อยใหญ่
ไม่รู้ว่า เบิ่ง ไม่กบบ่ กบน้ำ
อมใส่กบบ่ นี่มาขมๆอุ้ย อ่อนคัก
มันเลยอยู่เนี่ยบ้าน
บ่
งามเลย เออเออ
อืม ไข่อ่อนดี
ไม่ล่อ ไม่ล่อไม่ล่อ ไว้หนูไว้ ร้องร้องร้อง ไม่ล่อไม่ล่อ
เกิดขึ้นมาเลย
ที่นี่คุยหนู
อ่อนดีค่ะขวยหนูหน่อย ขวยหนูซิ่ง น่ะ อ่อนงามค่ะเลยค่ะพี่น้อง
เฮ็ดหนูเป็นบ่ล่ะ คือบ่เห็นไปทางไหนแล้ว
โอ้ยแดดแอมแจ่มค่ะ
โอ้โหจ้ะ
จักขวยหนูบ่เนาะนี่เนาะ โคตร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 ใส่หูเพิ่นน่ะ
บ่รู้จัก
โอ้โหหนูหัว บ่ฮู้จักหูหนูได้บ่
นั่น นั่นหนูรู้จัก ลองลองลอง
หาเบิ่งเอากันหู
ลองขุดดูแล้ว ลองมาขุดดูแล้วลองเร็วเร็ว
เอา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  อีหยังบ่ฮู้จักหูหนู
มามาขุดหนูลองลอง ลองขุดดูเร็ว เร็วเร็วเร็ว
มันบ่รู้จักขวยหนู
อืม อืมอืม
เอาพ่อครูละบาด
นี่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 
หาขวดเบิ่ง เออนั่นหู้เพิ่นน่ะ
นี่ นี่นี่เอา ลงลงนี่นี่
<laughs>
จากวะ
นั่น อ่ะดมลงลูกดมแล้ว
โอ้ยถ้าเป็นของมาคือนะสูนี่
<laughs> เอาขวดเบิ่งขวดเบิ่งเอา เอา หามันพ่อ เอาต้องอยู่แถวนี้ละ เอาอยู่แถวนี้ละหาเบิ่ง เก็บดอกแค่พี่น้อง ไปสองอย่างเลยเหมือนนี้ ไปฟังถึงได้หนู ดอกตุ้มๆนี่ละ
โอ้มันหลายแท้ เดี๋ยวไปเห็นเป็นแม่ เจ้าของคือบ่คิดพอมั้ง
เก็บไปกินทุกมื้อ
นี่ ทำงานบ่มาเอา
นี่จ้ะ
หลายเลยก็บ่อยากเด้อเลยว่ะ
<laughs> คือหลายบ่อยาก บ่
อยาก
ใจบ่อยาก เป็นคนเป็นผู้ อยากเอ้ยบ่อยากผู้เฒ่าเพิ่นว่าแม่น รอไปรอไปรอ
นี่ล่ะ
มามามา
มานี้
มาจะไปกวนหน้าดังมา เอาละอ่ะอ่ะ มาเลยรอมา อ่ะ
อย่าไปยืนเท่ปานนั่นเจ้าของใช้เวลาเลยนะ
ไม่รอมา เอาได้พี่น้องเก็บดอกแคไปหนึ่งปลา ลูกแรงให้มันไหล อยากกินแล้ว โอ้ย เอาตรงๆมันอ่อนๆมัน
หลายไป เดี๋ยว
เอาอ่อนๆ
เก็บแตะพร้อมเจ้าของเลยดอกแค่อยู่เลย
พอแล้วค่ะพี่น้อง ได้หลายแล้วค่ะ กล้องหน้าประดาที่บ่ค่อยชัดเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> อ่าได้แล้วค่ะกลับแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมค่ะพามาหาผักไปกินค่ะ อยู่ไฮอยู่นาวนี่แหละค่ะ บ่มีสารพิษเนาะค่ะเนาะบ่ได้ฉีดยาเขา ผักขมดอกแค่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายค่ะพี่น้อง เอาแต่เสร็จงานวัดเนาะค่ะเนาะ <laughs> พาออกมาหาอยู่หาอยาก ค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง